มีอันตีนะเพื่อน ไม่รอดเหมือนเดิมครับโอเคยังได้แรกนะ เฮ้ย เหมือนมันดาวสุด จริงดิ โอ้เรียบร้อย เปิดตาไปก่อนครับผม โซนพื้นที่ก่อนนะ อุ้ยชัดดาวเลย ล่างให้เพื่อน อุ้ยล่างสองเลยนะ ทั้งอันตีติวเสียนทั้งกบครับ ได้ double kill ด้วย อุ้ยเอาสุดจัดเลยตัวเนี้ย อุ้ยแบทเตือน แต่ผมยังไม่ตาย กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค แล้วผมมันยิงมา solo rank อีกเช่นเคยนะครับ สู้ทีมเก้าสิบดาวนะครับผม ช่างหน้าร่มมิ่งนะครับผมยิบมาแก่เตียวเซียนกับกบนะครับ เกมเนี้ย ชัดเจนนะครับผมเปิดร่มที่หลังเหมือนเดิมนะในร่มครับ จะพยายามเอายิบตัวมาแก่นะผมจะไม่ค่อยเปิดร่มก่อนนะ รุ่นกับไอเทมลังแฝงเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ แก่หน้างานเลยนะครับผมแต่แต่อันนี้แบบยิบได้เฉพาะเกมนะครับ เน็ตผมปิงบ่อยจัดเลยช่วงนี้ ไปกลางไปก่อนนะครับผมให้มันเคลียร์ยากนะให้มันเปลือง skill ด้วยแหละ เอาเนี่ยออนอัพไรนำเนี่ย ขึ้นมาหาแครี่สักหน่อยครับ ต้นเกมไม่มีอะไรครับผม สกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะกดตึงนะเก้าสิบดาว เดี๋ยวแท็กเวฟอีกหนึ่งตัวนะว่าจะกลับละ ไม่ได้ด้วย โอ้ยท้อ อืมไม่กลับแล้วกันนะ มาเล่นบนเกียร์ขึ้นนะ ข้างล่างโดนปั๊มครับ เหยียบได้อีกที อุ้ยเอาแครี่ด้วย คิราเรียนอาวีเป็นนะเนี่ยก็โหด <laughs> วีเมนปลานะ ดูจากการเหยียบเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะเหยียบร่มมันแหละ <laughs> ขออะไรกันนะมาแว่น ขอซิ่งหน่อยครับ อุ้ยไม่มีดีหลังนะ ยกโดนไหมนั่น เสียมังกรมาทุกคน ไม่ได้เอรันดอร์ ไม่คุ้มมั้ง เป็นอันตีให้นะ ให้เพื่อนมีความมั่นใจในการเล่นครับผม ถึงเราจะไม่ได้ไปช่วยอยู่ไกลๆ <laughs> มารีเลื่อนแล้ว อืม หายไปไหนน้อแมปมืดจังเลย หายตัวเห็นกันไกลๆนี่แหละ ข้างล่างโดนขึ้นครับ สองหนึ่ง อุ้ย คิดไงแชร์ผมเนี่ย ล่างยับยับนะบอกเลย เอ้า ได้คิวด้วย เอ้า เสียตัวเองไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย หิวหิวหิวมาดิ อุ้ย เจ็บจัดเลยวะ เกือบก้อแบบ ยังเหมือนบางอยู่นะทุกคน เกือบก้อ รองเท้าเกาะโคตรบางเลยครับพี่ โดนสองแคลรี่ซอยยับเลย รวบมาดิ เนี่ยรวบได้ก็ล่างได้นะครับ เนี่ยแก้ทางแบบชัดเจนเลยนะฝ่ายเนี้ยนะครับผม ล้มไปสอง เสียบอมบนด้วยนะเนี่ย ทามมิ่งสี่นาทีครับผม หวานเจี๊ยบ เสียทั้งคนทั้งป้อมนะฝ่ายเนี่ย เปิดผ่านเลยเนี่ยหมอแบบมารวบผมแบบผมมีด่างทุกอย่างนะ ไหลนะเนี่ยบนเนี่ย โอเคปลาแบบอ่านเกมขาดจัด โหดจริงปลาคนเนี่ย วิ่งยกสวยจัด มีหลังนะ รับป้อมไปก่อนนะครับ ให้แคลรี่ยิงนะ สวย ยิงได้เพื่อนยิงได้ ยิงได้ยิงเลย เนี่ย อุ้ย แคลรี่ก็เป็นว่ะ น่าจะได้ดาวแล้วผมเกมเนี่ย โอ้ เอาสุดจัด เอาดงเอาดี ยานตัวนี้มีของว่ะ สามเก้าวินะเพื่อน เดี๋ยวเอามันหลุดคูดาวอะไรกันนะ ผมแบบกดนาทีรัวๆครับ ยังไง อยู่บัฟฟะนะ เอาดงอดีจะล่ำผมนะเนี่ย แค่หลีฟรี หวานเจี๊ยบ เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่ายานมันมีของ โอ้โห ปล่อยของเร็วไปหน่อยครับ เหมือนจะแกล้งบ้านะเมื่อกี้เนี่ย โดนลุ่มซีหนึ่งแบบถอหรือเปล่า วีมันกลับเงาไปทางนั้น ปล่อยมันไปเถอะ มันต้องปล่อย เอ๊ะ ปล่อยได้กับป้อมนี่ว่าเนี่ย ผมเพิ่งเคยหยิบมานะทุกคน แบบจะห้านิดหน่อยนะ <laughs> โอเคข้างล่างฟรีนะ ข้างล่างฟรียังไงมีหล่างนะเพื่อน อุ้ยมันลำยับโอเคนั่งอยู่แหละ เฮ้ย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 เหมือนจะเอาซุดว่ะตัวเนี้ย เอาดีอุ้ยปิง อุ้ยเน็ตปิง เอา เพื่อนตายเลย โอ้โหถ้ากดกดหิ้วท่านจะตายไหมทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ขอเดือดหน่อยเพื่อน ไปไหนอะเอาห้องเหรอยังไง นี่จะเอาบัฟฝ่าเกิดนะเพื่อน มาดิยิงมาดิ อุ้ยเดี๋ยวบัฟฝ่าด้วยหวานเจี๊ยบ เอาเหลือดก่อนนะ อุ้ยไม่ดีกว่าไปโซนห้องดีกว่าครับมันอันตรายเกินไปนะ อืมว่าแล้วมากันแล้ววะทุกคน ยกสวย เหยียบเพื่อนอุ้ยฟิกเกอร์นะยังเงี้ยเหลือง เรียบร้อย ไอ้นั่นดอมไฟไม่ไหวไปแยกดันแล้วอะ แบบวิบเก็บหมดนะครับเป็นไง ไม่กลับจริงดิ อันตีมี เปิดได้ก่อนครับผมเพื่อจบได้ อุ้ยไม่ได้แหละ มันเคียวเวียบอะ ถอยงับ ฟื้นไปนะต้องถอยนะผมว่า โอเคครับทีมเป็นงานจัดเลยโซโล่ตอนเนี้ย ขอถอนนะครับผมแบบคาเฟ่มันอาจจะมีของแหละ บนเนี่ยมีคนไปรับเลย กลางเขาแล้ววะ คาเฟ่ศูนย์สามโอเคยังจนอยู่นะมันขึ้นมากันเวียนมาก่อนเลย อยู่นี่แหละผมว่า อ่ามาเปิดมังกร ไรประโยชน์ครับผมใส่สกิลใส่ผมเนี่ยกลางทุนดันเนี่ยต้องชนะไฟให้ได้อะ โอเคได้มาสองตัว ข้างล่างก็โดนดันครับ โอ้โหเวลสิบสองอ่ะนะยานตัวเนี้ย เอาดงเอาดี เฮ้ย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 แปลกๆเนี่ย มันล่ำยับแล้วทุกคนเวลสิบสองแล้วอุ้ยเก็บสามเลย อุ้ยไปแล้วจ้าอุ้ยแมวแมวเพื่อนไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยมันล่ำยับเลยอะทุกคนมันถึงเวลาของมันแล้วนะเทพหยาน มันมาแล้ว เอาดีเพื่อน ไปเถอะ ไม่ไหวอะ ไม่มีอะไรจะรับแล้วตอนเนี้ยออกได้ดีอะยานก็เกิดละเงินนำสามพันเองครับ เอรันดอร์สปินตลอดเลยนะให้ยานมาเขาไฟแทนนะ อยู่นี่แหละผมวะ ยังไงมันล่ำอีกแล้ว อุ้ยไปก่อนแล้วจ้า อุ้ยล่ำโหดจัด แต่แค่หลีกาแฟนะ แปลกๆแหละแหลกไป หนึ่งต่อสองตัว อืมไกอาแล้วกัน เอาสุดเลยเพื่อน เทียผิกนะเคได้อยู่ จะโดนลวกกับพ่อผมไม่มีอะไรช่วยละ โอเค เอา ตายไปอีกแล้ว อุ้ยต้องถอยว่ะ เริ่มแบบสู่เราได้แล้วว่ะทุกคน ไม่ไหวเลย คีลาตายครับเกมก็ตายไปกับคีลาเลยนะ เดี๋ยวผมซับเป็นเปิดตาดีกว่าแบบเอามาให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะ มาดิ ฟิกเกอร์ไปเลยนะอ้าวเอาเล่นโดนโอเค ตายได้แต่ขอให้แหลกครับผม <laughs> ล่างให้เพื่อน อุ้ยดวบสองไม่มีอะไรครับ ยานหายนะตอนเนี้ย มันมาแล้วแครี่ระวังด้วย รับหน้าให้ก่อนนะ สวยจัดเลยมาโคเกมตานี้โคตรตึงเลยครับ ได้ของมาปล่อยบนเลยนะเพื่อนมันจะหิวดาว ข้างบนสองหนึ่ง เรียบร้อยว่ะ ยังไงครับ หาแก่ไหมเพื่อน ชี้ชัดดาว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไงเนี่ย ดีนะล่างท่าน <laughs> ทั้งรวบทั้งอันตีดิวเซียนนะครับเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยเอาสุดจัดสวย อุ้ยแบตเตือน แต่ผมยังถึกอยู่ครับผม ยังรอดด้วย อุ้ยถอยเพื่อน โอ้แบต ทั้งแบตทั้งนิดนะตอนเนี้ย เอาเล่นต่อเฉย ไปเถอะ อย่าบอกนะว่าให้เมียดมาตีป้อม เอ้ยแค่ดีแค่ดี โอ้โหเรียบร้อย โอเคยังได้ป้อม โอ้โหแหลกสามทาง ตายนานซะด้วยนะประเด็นผมแบบเพิ่งตายอะทั้งเกมอะ รอนานนะครับ เสร็จของรอครับ โอ้โหเล่นแบบก็จะเกิดนะ นานจัด อาจจะจบหรือเปล่าเนี่ย ตายสองผมซับรองเท้าวิ่งเร็วมาแล้วนะ เน็ตก็ปิงไม่พักเลย แค่นี้ตายสองซับเลยละกันนะ มาแล้วพี่น้อง เดินใส่ป้อมเลยไม่สนอะไรเลย โอ้โหป้อมใหญ่ยิ่งอุ้ยเกือบแตก ตีป้อมเถอะเพื่อน อุ้ยยกสองอุ้ยสวยจัด ป้อมเพื่อนป้อม สวยอุ้ย เด่นไปเด่นมาจะเพลเอานะเนี่ย แค่นี้โคตรโหดไม่ตายเลย โล่มเลี่ยงดีครับ ประมาณนี้นะโอ้โหมีการชงตัวเองเนี่ย รับไปเลยสองดาวแค่เดียวแค่นี้อะโคตรโหดนะ อ้าวได้เหมือนกันเนาะ อุ้ยสามดาวเลยเกมเนี่ย โคตรสยอง โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยเรียนซับได้ดาวเยอะขนาดนี้ เกินสามดาวเลยอะทุกคน โอ้โห ไปเก้าสิบสองเลยครับโคตรเวอร์ เฉลี่สิแหละไม่ได้สี่ดาวมันเนี่ย โคตรตึงโคตรตึงเกมเนี่ย สิบสี่จุดหนึ่งเลยนะเคลลี่โอ้โห คะแนนโคตรโหดออกของกับประมาณนี้นะครับผม กบกับติวเซียนไม่ได้เล่นเลยนะครับผม <laughs> หนึ่งเจ็ดสองหกเลยนะ ตัวผมแก่ไปนะ ไปแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไว้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามมา TikTok ไว้นะครับนี่ครับผม เพิ่งสร้างใหม่นะครับช่องเนี่ยฝากติดตามครับผมเจอกันครับเจอกันคลิปหน้า